สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปอัปเดต ร้านอากะที่บิ๊กซีสะพานควายนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรน่ากินรสชาติอร่อยเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ สี่สะพานควายจ้า ถึงแล้วจ้า599 499 359อ๋อสองคนลด อ๋อ เอา599กันเถอะ เอา599เนาะ เอาเซตนี้ละค่ะ599ค่ะ ทานได้1 ชั่วโมงครึ่งนะคะค่ะสแกนสั่งอาหารฮะ เธอสแกนเลยอ่ะ ทานได้1 ชั่วโมงครึ่งจ้า ได้เครื่องเคียงมาแล้วนะคะเธอผสมให้หน่อยนะมีพริกกระเทียมเหมือนเดิมน้ำมะนาวแล้วก็โชยุ โคชูจัง เธอสั่งน้ำมะนาวอย่างเยอะเลย
แล้วฉันชอบ
โห คนเดียวนะเนี่ยมะนาวช็อต นี่เรามากินปลาซาบะ สลายกันปลายำสาหร่ายเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน มะนาวช็อต อร่อย หมึกมะนาวนะคะ ไฟอ่อน แรงนะคะ นี่ค่ะ ฉ่ำไปเลย
คืออะไรวะ สั่งอะไรมา ไม่ได้สั่งไหม
มาหมูผัดไทย กุ้งย่างชีสนะคะ มีปูอัดด้วยนะจ๊ะ กุ้งย่างชีส กุ้งนะคะกุ้งย่างชีส อร่อยมาก หอมหอมกุ้ง อะไรนะเรียกไม่รู้จำชื่อไม่ได้
จาจามายอน
ฮะ
จาจางยอน
จาจอนยอน
จามายอน
เปรียบตะแกรงย่างจ้า ไข่ ตัว เกี๊ยวทอด เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวหอมมาก ทาโกยากิค่ะ นี่ทาโกยากินะคะ อร่อยเหมือนเดิมอร่อยทุกอย่าง กุ้งย่างชีส หวานหวานมัน ค่ะขอบคุณค่ะ มะนาวช็อต อร่อย
อาหารก็ยังรสชาติอร่อยเหมือนเดิมนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ